มาอยู่กัน 5 คนวันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกัน ทีนี้จะทำยังไงนะครับ อันนี้ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้หนึ่งเลยเนี่ย5 คนน่ะใครเป็นหัวหน้าครอบครัว คนนั้นน่ะต้องดีที่สุดในบ้านนะครับ สมมติคุณเป็นคุณพ่อนะครับ มีเมียหนึ่งคน มีเมียกี่คนไม่รู้อะสมมติมีคุณเป็นคุณพ่อ มีเมียคนหนึ่งนะครับ มีลูก2คน3คนอ่ะสิเป็น5คนละ คุณคงไม่ให้เด็กนะครับ ได้รับฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดหรอกนะครับ เพราะในเมื่อคุณเป็นหัวหน้าครอบครัว เงินเข้าทางคุณมากที่สุดนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองวิ่งเข้าหาคุณมากที่สุด คุณต้องให้ตัวคุณเองอ่ะไปอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในบ้านนะครับฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ คอยรับพลังงานมา เมื่อมันรับพลังงานมาปุ๊บแล้วมันก็จะแผ่หาไปแต่ละตำแหน่ง ซึ่งสิ่งที่คุณต้องรู้คือตำแหน่งไหนดีที่สุดในบ้าน คุณเป็นเจ้าบ้าน คุณเป็นคนหาเงินหลักในบ้าน คุณต้องไปนอนทับตำแหน่งที่ดีที่สุด นี่ครับวิธีการใช้ฮวงจุ้ยเป็นแบบนี้